บางครั้งต้องเจียร์ทิ้งนะครับ โอเค รถที่เป็นยางจุ๊ปเลสหรือไม่มียางในนะครับ บางครั้งอะมันไม่ออก ขอบมันจะแข็ง อันนี้ขอบยังนิ่มอยู่เห็นไหม ยังนิ่มอยู่ เจอบางคันที่รถจอดสายจอดหรือรถนานว่าเถอะ รถที่ยางหมดนานแล้วจอดทิ้ง จอดตั้งไว้ แล้วยางมันจะแข็งเนี่ย อย่างนี้แข็ง เมื่อกี้นิ่มนะครับ เห็นไหม ยังนิ่มอยู่ แต่นี่แข็ง แบบแล้วยิ่งล้อ 12 ด้วย เอาไม่ออก ก็มีความจำเป็นนะ เวลาเราเปลี่ยน ถ้าเราเปลี่ยนยางนอกนะครับ มันจำเป็นต้องใช้ลูกหมูหินเจียร์กับใบเจียร์บาง อันนี้ก็หมดแล้วบางนะครับ จำเป็นต้องตัดอย่างนี้เรื่องปกติเนาะ เนี่ยผมก็ตัด ปกติบางครั้งก็ต้องตัด มันไม่ออกจริงๆ ก็ต้องตัดนะครับ มีความจำเป็นต้องตัดก็ต้องตัดนะครับ ไม่ว่ากัน ไม่มีถูกไม่มีผิด ทำยังไงก็ได้ให้เราทำงานได้นะครับ ทำยังไงก็ได้ให้เราสามารถทำงานได้ แล้วไม่เกิดความเสียหาย ไม่มีถูกไม่มีผิดครับ พลิกแปลงแก้ไขให้สามารถทำงานได้นะครับ เครื่องมือหนัก บางครั้งก็จำเป็นเนาะ และอย่างที่อยากให้มี ป้ายยาง หรือเป็นยางรอง อันนี้ก็ผมได้มาเป็นของ INC นะครับ มีใช้อยู่สองแผ่นนะครับ เป็นแผ่นยางรอง กันขอบล้อ กันล้อแม็ก ที่เราตั้งคำปืนนี่แหละ มันจะเป็นรอย เพราะฉะนั้นนะครับ เจ้าของรถเขาไม่อยากให้ล้อเสียหายหรอก ไม่อยากให้ขอบล้อมีรอยบิ่น มียางรองครับ อีกตัว ตัวรองขอบล้อเวลาฮัดเหล็กกันยางนะครับ ถ้าล้อสภาพเก่าๆไม่เป็นไร แต่ถ้าล้อสภาพยังดีๆอยู่ก็เสียดายใช่ไหม บางคนก็ไม่อยากมีรอย ต้องมี ยางรองขอบล้อ <coughs> กับยางรองที่ปืน แนะนำหามาใช้ไว้นะครับ ติดหาไว้ มันจำเป็นต้องมี ไปละ